เขาจะปลดบล็อกเราไหมนะคะ ขอไพ่บอกทีเนาะ สำหรับบางคู่ที่ความรักกำลังมีประเด็นมีความไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะมีการบล็อกกันนะคะ ปิดช่องทางการติดต่อออกจากกันเนาะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่นะคะว่าเขาจะปลดบล็อกเราไหม เดี๋ยวเราดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าคนคนนี้เขามีพลังงานมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ ควีนถือดาบนะคะ เป็นคนเด็ดขาดมั่นคง มีอีโก้ มีฟอร์มนะคะ แล้วก็2ดาบนะคะ ยังคงปิดตัวเอง ปิดตา ปิดความรู้สึกนะคะ แล้วก็ The Hermit นะคะ คนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง เก็บตัวเองในพื้นที่ของตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะ ไม่ชอบการเข้าสังคมเนาะ ไพ่ดาบนะคะ เป็นพลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุลกุมนะคะ แล้วก็ The Hermit ก็เป็นพลังงานของคนราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่บล็อกคุณ เขาจะปลดบล็อกไหม เขาจะหายโกรธหรือยัง หรืออะไรยังไงนะคะ ขอไพ่บอกทีเนาะ เป็นคนเด็ดขาด น่ากลัวมากๆนะคะ ควีนถือดาบ แล้วก็2ดาบนะคะ ปิดทั้งตา ปิดทั้งความรู้สึก แถมยังมีพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างสูงด้วยนะคะ 9ไม้ Hierophant อุ้ย ปลิว 7ถ้วยนะคะ ขอไพ่เพิ่มเนาะ ควีนถือถ้วย ยังไงอีก อัศวินถือถ้วย แล้วก็ 8ไม้ ใต้สำรับเป็นJudgment นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เขาอยู่ในช่วงของความสับสนนะคะ เขากำลังคิดพิจารณาอยู่นะคะ แล้วก็9ไม้นะคะ มือเขายังไม่ปล่อยจากคุณนะคะ ก็หมายถึงว่าความคิดเขา เขาก็ยังลืมคุณไม่ได้เนาะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ที่เขากำลังตัดสินใจอยู่นะคะ กำลังให้เวลากับตัวเองนะคะ ได้คิดได้ทบทวน อยากอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เปิดรับให้ใครเข้ามาง่ายๆด้วยนะคะ คนคนนี้ ยังคง ปิดตัวเองนะคะ ปิดจากคุณแล้วก็ปิดจากคนอื่นนะคะ ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามา เป็นคนที่เชื่อในความรัก เชื่อในรักแท้ แล้วก็ลึกๆในใจแล้วถึงแม้ว่าบุคลิกเขาจะดูเด็ดขาดเป็นคนดุนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเนาะ คุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะกลับมาคุยกันได้นะคะ หรือว่าปลดบล็อกกันได้เนาะ แต่ว่าช่วงนี้ให้เวลาเขาก่อนนะคะ ไม่ต้องไปเร่งเร้าเร่งรบเขานะคะ หรือว่าไปหาช่องทางอื่นที่จะติดต่อเขา ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ใช้ชีวิตของตัวเอง มีความสุขกับตัวเองนะคะ ถ้าคุณคือคนที่ใช่ เขาจะกลับมาหาคุณ เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ 8 ไม้ ถ้าคุณคือคนที่ใช่ เขาจะกลับมาในเวลาที่ใช่ ในเวลาที่คู่ควรนะคะ แต่ตอนนี้ให้เวลาเขาแล้วก็ให้เวลาตัวคุณเองนะคะ ได้อยู่กับตัวเอง ได้รักตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับตัวเองนะคะ ถ้าวันหนึ่งที่เขาเยียวยาหัวใจของเขาและจิตใจของเขาดีขึ้นนะคะ เขาอาจจะปลดบล็อกคุณรออีกสักพักนะคะ